Google ประกาศแผนลงทุนในไทย ปลุกคลาวด์เศรษฐกิจ AI ยืนข้อตกลงความร่วมมือ 4 เสาหลัก ระหว่าง Google และรัฐบาลไทย มุ่งเน้นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล การเร่งส่งเสริมการใช้ AI ในภาครัฐอย่างมีความรับผิดชอบ และโครงการพัฒนาทักษะอาชีพด้านเทคโนโลยี AI และด้านอื่น ๆ ที่มีความต้องการสูง ทั้งนี้ภายใต้ข้อตกลงทั้งสองฝ่ายจะทำงานร่วมกัน เพื่อวางรากฐาน 4 เสาหลักที่จำเป็นต่อการส่งเสริมประเทศไทยให้เติบโตในเศรษฐกิจ AI ซึ่งได้แก่การต่อยอดการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล การส่งเสริมการใช้ AI อย่างมีความรับผิดชอบ และความปลอดภัยเพื่อยกระดับการให้บริการของภาครัฐ การวางหลักเกี่ยวกับนโยบายการใช้งานระบบคลาวด์เป็นหลัก หรือ Cloud First Policy และการทำให้คนไทยสามารถเข้าถึงทักษะด้านดิจิทัลได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามความร่วมมือในครั้งนี้เป็นการต่อยอดจากการลงทุนของ Google ตลอด 12 ปี ที่ดำเนินการในประเทศไทย ในปี พ.ศ. 2565 ผลิตภัณฑ์และโครงการต่างๆ ของ Google สนับสนุนการจ้างงานในประเทศกว่า 250,000 ตำแหน่ง และสร้างผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมให้ภาคธุรกิจไทยกว่า 4.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ